ทุกท่านเคยเห็นโฆษณาอะไรแบบนี้ไหมครับ โอ้โห <laughs> มีการแบบ ตีบวกลบเลขแล้วก็ถ้ามีมากกว่าก็จะเอามาเพิ่มนี้ด้วย หรือว่าอันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเคก็เป็นตัวอย่างโง่ๆนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะเคยผ่านตามมาบ้างแหละ แล้วพอเรากดดาวน์โหลดไปมันก็ <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับ ไม่ตรงปก โอเคแล้วก็ผมก็ได้ไปเจอกับเกมที่ มัน <laughs> มีการ ออกมาทำตามโฆษณาแบบนี้จริงๆนะฮะ ซึ่งมันก็ โอเค <laughs> ก็คือเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน สติกเกอร์ลายมังกรแคสเตอร์ปวดทะลุมิติวางขายใน LINE Store แล้วนะครับ ซื้อผมจี้ แล้วมาทำให้โลกนี้กาวไปด้วยกัน โอเคก็สวัสดีครับทุกท่านพวกผมมังกรนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick Clash เองนี่ โอเคก็เกมนี้ก็ จะเป็นเกมที่เรียกว่า โฆษณา จะตรงปกเหมือนกับโฆษณาในเกมมือถือแล้วนะ <laughs> ก็ ผมก็ตามหาเกมอะไรแบบนี้มานานเหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้ย มันนึกว่า ไม่นึกว่ามันจะมีจริงๆอ่ะ โอเค เข้ามามันก็ เป็นเกมมือถือที่เล่นในมือถือได้นะ แต่อันนี้ผมเล่นในคอม เพราะว่าผมโหลด BlueStacks มา ฮะ แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย สตาร์ท มันก็จะเป็นเหมือนกับในโฆษณาเลยนะ ที่ <laughs> เราจะมีเป็น stickman แล้วก็มี จำนวนตัวเลขอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ให้เราไป ตี ทัพอื่นนี่แน่ แล้วเราก็ได้เป็นพวก <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเกม Stick Clash ก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ โอเค มาเล่นต่อเลย อันนี้เรียกว่า easy มากๆ นี่ไง มีการสอนว่าถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนเท่ากัน หรือน้อยกว่าเนี่ย เราตายหาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตี พวกที่น้อยกว่าเราก่อนนะ แล้วค่อยรวบรวมกำลังซ่องสุมกำลังไปโจมตีทีเดียว โอเค easy มากๆครับ อันนี้ก็ ไม่ต่างกัน แล้วก็เหมือนว่าจะกลับไปทางเดิมไม่ได้เห็นไหม Can go here โอเค ก็นั่งเล่นชิวๆไปนะฮะ ฮ่า เราจะนำกองทัพ Stickman สีฟ้าของเราไปสู่ความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีโฆษณาอีกแล้ว โอเค รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้มันจะมีแบบให้จ่ายเพื่อ ไม่ให้มีโฆษณาด้วยใช่ไหม แต่น่าจะแพงอยู่อะ อันนี้มีใจแอน power 80 โอเค อันนี้คือบอสนะฮะ อ่ะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเอาเกมนี้ไปให้เด็กเล็กเล่นน่ะ เรียกว่าเก่งคณิตกันเลยทีเดียวนะฮะ บวกลบเลข โอเค easy มากเลย <laughs> ชนะแล้ว เป็นยังไงล่ะเจ้าไททัน โอเค แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่ตรงปกนะฮะ ผมเคยโหลดมาเล่นมาก่อน มันไม่ได้มีแบบนี้เลย โดนแหลมฟังเลยเนี่ย ปิดไงวะเนี่ย โอเค มีปุ่มอยู่ เล่นฟรีต้องทำใจนะฮะ โอเค next โอเค มีไปช่วยพวกด้วย ไป ส่องสูงกองกำลัง ไปจัดการอินเนี่ย easy โคตร easy เลยอะ เล่นเรื่อยๆนะฮะ จัดการช่วยพวก ไป <laughs> เก็บกดมานานอยากเล่นแนวนี้มานาน เต็มที่นะฮะ นับว่าเล่นฆ่าเวลาได้ อันนี้อะไรอ่ะ Fortress อ่านถูกป่าไม่รู้ โอเค มีให้อัปเกรด เรามีเพชร ไป นี่สร้างปราสาท โอ้โห โคตรเท่ ปราสาทเวล1โอเค เรายังมีเพชรเหลือ ต่อ โอเค แล้วก็อันนี้อะไรอะ decor เหมือนจะเป็นตกแต่งนะฮะ โอเค <laughs> อันนี้พวกมันเหรอ นี่ไง ตัวแดง <laughs> ต้องเจอเผ่า Stickman สีฟ้าของเรา Attack Now Play Normal Mode ไปเลย ไหนดูซิ วันนี้ easy ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเกมนี้ ชิวๆ คนโง่ก็เล่นได้นะครับ โอเค กดมั่วๆไปก็ชนะ เนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อินแน่ ผมว่า เกมนี้มัน ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดเยอะแยะนะผมว่าถ้าจะเล่นควรเล่นแบบไลฟ์สดแล้วก็อ่านแชทไปด้วยมากกว่าแต่ว่า ผมไลฟ์สดไม่เป็น ก็ตามนั้นนะ แล้วก็คอมผมไม่น่าจะรองรับด้วย คอมผมมันอ่อนไป โอเค easy นี่45คูณ2เป็น90บวกอีก50เป็น140ไปตีไททัน นี่ไม่จัดการกันพวกเรานี่ easy บอกเลยว่า easy นะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย บอกเลยว่าโง่แค่ไหนก็เล่นได้ครับ โอเค next อันนี้คราวนี้มาเป็นเชือกแบบนี้นะครับเคยเห็นอยู่ ลากมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ได้พวกเพิ่มแล้ว แล้วก็ลากไปอัญเชิญบอสออกมา มาเลยเราพวกเยอะกว่าสามัคคีรวมพลังดังที่พี่จินกล่าว easy <laughs> โอเคตอนนี้เราได้ฮีโร่ใหม่ละ Get it แล้วเราต้องมานั่งดูโฆษณา บิลลี่บิลลี่ด้วยโอ้โห โอเคแอปซับนรกในตำนานคางูระแดนซ์ ปิด ไม่โหลด โอเค next ตอนนี้เราเป็นตัวผู้หญิงโอ้โหมีให้ rate ด้วยเอาไป5ดาว rate ไป เล่นต่อ โอเค โอ้คราวนี้มาเป็นดาวเลยแฮะ อันนี้มีคูณ2แล้วก็30ถ้าคูณ2เป็น80บวก30เป็น110ก็ตีได้อะแต่ว่าตามหลักการแล้วถ้าเกิดว่า เรามาบวกก่อนแล้วค่อยคูณทีหลังอะเราจะได้เยอะกว่านะครับ โอเค แบบนี้70คูณ2เป็น140เยอะกว่าเน้นพวกเยอะเน้นหมาหมู่ easy โอเค <laughs> แล้วก็โฆษณาจะออกจะบ่อยเลยนะเพราะว่าเป็นเกมฟรี มันพยายามย่อโมโหบังคับให้เราซื้อ no ADS no โฆษณา ซึ่งมันจะเก็บตังค์เราจากตรงนั้นแหละ เราต้องอดทนเข้าไว้นะฮะในการผ่านมันไปให้ได้ นับได้ว่า easy ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรมาก บวกลบไปเรื่อยๆ โอเค No ADS นี่ไง มันมีจริงด้วย มันเท่าไหร่วะเนี่ยไหนดูดิ โอ้แม่เจ้า 90โอ้ ไหนดูสิ อันนี้เหมือนจะเป็นรถ HP ซู เชเด้มี วิ่งไปฟันงี้ด้วย ไป เรามีเยอะมากกว่า โอเคเรียบร้อย easy
ただいま。
โอเคอนิเมะเรื่องนี้คนโสดไม่ควรดูเด็ดขาดนะ เดี๋ยว ตอมใจตายไม่ดี อย่าหาทำ โอเคลด HP Boss ก่อน นี่แน่ฟันไป เพิ่มพวกสามัคคีรวมพลัง ไปลุมเตอร์มันเลย นี่แน่ <laughs> อยากเขียวเอ้ย อ่อนมาก easy มากเลยนะครับเกมนี้ โอเคคราวนี้ภารกิจไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้นะฮะ โอเค เพิ่มพวกก่อน แล้วก็เอาไปคูณ มี70แล้ว มาเป็นพวกเราเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็ไปหาเจ้าหญิงแล้วก็โอ้ ตั้ง120คนแน่ลุมล้อมรอบท่านด้วยล่ะ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ Art of War เนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็ยังพอให้อนุโลมอันนี้ยังเหมือนอยู่ แต่ไอที่เป็น stickman แล้วบวกลบเลขอันนั้นแบบรวมไม่ได้อะอันนั้นคือไม่เหมือน โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับ เทคนิคสำหรับด่านแรกๆคือน่าจะเรียงจากน้อยไปมากอ่ะเหมือนจะยากขึ้นเรื่อยๆด้วย โอเค <laughs> ก็มีประมาณนี้แหละนะ โอเคอันนี้ ลบ5ลบเราเหรอเนี่ย แม่งลบเรา 50% โอเค มีกับดักมาวางด้วยนะฮะ80 150 คน 1v 150 1 ต่อ 150หมายถึงการสรรเสริญนะไม่ได้หมายถึงอย่างอื่น อย่าคิดอะไรไปในแง่นั้นเด็ดขาดนะโอเค <laughs> หมายถึงเจ้าหญิงมีทหารที่ภักดีตั้ง150 คนไม่ได้อย่างอื่นโอเคอันนี้ก็ต้องจงใจยอมลด ยิ่งจำนวนเรามีน้อยเท่าไหร่แล้วก็ลดน้อยเท่านั้นนะแล้วค่อยบวกเพิ่ม โอเคคุ้มมากจาก50เป็น55นี่แน่ 105ไปลุมเติบมัน ไปตบไอ้ไททันนั่นเดี๋ยวนี้เลย อินแน่ เจ้ายักษ์ไม่มีตาเรียบร้อย easy โอ้อนิเมะรังแกคนโสดอีกแล้ว ไม่เดียวครับ ปลดล็อกอะไรอะ่ะ ดูสิกุญแจทองเดี๋ยวนะอันนี้มา อ๋อไอที่เป็น ทุกท่านน่าจะเคยเห็นอะไรคล้ายๆกันนี้อยู่นะที่มันจะเป็นแบบ กุญแจอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราปลดล็อกซึ่งไอโฆษณามันจะพยายามทำตัวเองให้ดูโง่โดยการทำให้ศัตรูชนะอย่างนี้ <laughs> ซึ่งเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเราเป็นคนฉลาดนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละเกมนี้จะเล่นมั่วๆก็ได้เพราะคนโง่ก็เล่นได้นะครับ โอเค easy ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไป <laughs> Dungeon mode โอเคได้ฮีโร่ใหม่ โอเค แอปคางูระแดนซ์จะเป็นฉายาของบิลลิบิลิ ไหนไปดูเมืองเราหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนจะหาว่าเรา บ้าต่อสู้ไม่บริหารบ้านเมืองนะฮะ เดี๋ยวจะโดนยึดอำนาจเป็นรัตนโกสินทร์ไม่ใช่ละ เหมือนตอนเจ้าตากโดนรอ ไม่พูดดีกว่า ทุกท่านจะรู้ดีกัน โอเค อัพเมือง เราต้อง ทำนุบำรุงบ้านเมืองด้วยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าแล้วเอาท่อนจันทร์ แล้วเอาท่อนไม้จันทร์มาตีไม่ดีไม่ดี โอเค อ่ะ มีเสาไฟ มีโคมไฟ ไหนดู map โอเคมีจนถึงภูเขาหิมะ world map แค่นี้แหละ แต่ก็น่าจะนานอยู่ละ อันนี้อะไรอะรางวัลความสำเร็จโอเคตบใจแอนได้ ลงดันต่อ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะ โอเคต้องเล่นไปสักประมาณด่าน300กว่าด่าน400กว่าน่าจะยากกว่านี้หน่อยนะ Easy ฮ่า ไอ หรือผมจะยอม หรือผมจะยอมเสียสัก90ดีไหม เริ่มคิดแล้วนี่ไงมันทำให้เราเริ่มหวั่นไหวแล้วว่าเราจะต้องยอมจ่าย90 บาทเพื่อไม่ต้องดูโฆษณาอีกต่อไป ซึ่งจะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าคิดว่าคุ้มก็จัดเลยครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเล่นได้ไม่นานหรอก อย่างมากก็ไปเล่นตอนนั่งรถไฟฟ้าตอนแบบ กำลังรออะไรนานๆอะไรอย่างนี้แล้วไม่มีเน็ตอย่างเงี้ย อย่างว่าเกมนี้มันไม่ใช้เน็ตอยู่แล้วครับ โอเค อันนี้-10 -10แล้วบวก30โคตรคุ้มเลย โอเค สังเวยชีวิตพวกพ้องเพื่อได้พวกพ้องให้มากกว่า แล้วก็ไปตบยักษ์โง่ๆน้ำลายยืดด้วย easy ติดติดติด ไอ้ หลอดโมบายอีกแล้วเหรอ จำได้ว่าตอนเล่นไม่เห็นเป็นงี้เลยนะ นี่คือเป็นโฆษณาของเกมมือถือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค ไม่ตรงปกเลยอะส่วนใหญ่นะ โอเค นี่นะ75ไปตบบอส easy ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคก็เปลี่ยนมากครับกับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย